สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ก็มาพบกับเอมเมอีกเช่นเคยนะคะ ที่เพจเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะคะ ก็สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกับเอมเมในขณะนี้ด้วยนะคะ ในวันนี้เอมเมก็มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ในหัวข้อนะคะ ในส่วนของการเติมพลังด้วยคำพูดนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรก็มารับฟังกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนในส่วนของการเติมพลังนะคะ เติมพลังก็คือเป็นการให้กำลังใจตัวของเราเองนั่นเองนะคะ หรือจะเป็นการให้พลังกับจิตใต้สำนึกของเราที่อยู่ในโลกภายในของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งเทคนิคตัวนี้นะคะ เอมมี่ก็เอามาเล่าต่อบอกต่อนะคะ เป็นเทคนิคจากคุณหมอทีม ดร.ทีมนั่นเองนะคะ เอมมี่ก็ได้ อ่านหนังสือนะคะของคุณหมอทีม ดร.ทีมนะคะ ในส่วนของเทคนิคที่คุณหมอทีมเอามานะคะ เอามาพูดไว้นะคะ หรือเขียนไว้ในหนังสือนั่นเองนะคะ ก็เป็นเทคนิคนะคะที่ เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคการพูดกับตัวเองหรือการ self-talk นั่นเองนะคะ เราจะเติมพลังด้วยคำพูดของเราด้วยการ self-talk หรือการบอกกับตัวเราเองนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีข้อมูลวิชาการมาสนับสนุนอยู่เล็กน้อยนะคะ เอเมก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังจากในหนังสือที่เอเมได้อ่านหรือว่าได้ศึกษาเรียนรู้มานั่นเองนะคะ คุณหมอก็ได้กล่าวถึงสมองของมนุษย์นั่นเองนะคะ เพื่อนๆสมองของมนุษย์มีระบบสั่งการนะคะอยู่2แบบด้วยกันนั่นเองนะคะ ระบบสั่งการแบบแรกจะเป็นระบบสั่งการอัตโนมัตินั่นเองก็คือมีพื้นฐานมาจากจิตใต้สำนึกของเรานะคะเพื่อนๆอีกอันนึงจะเป็นระบบสั่งการแบบมีเหตุมีผลนะคะ เป็นการสั่งการมาจากจิตสำนึกของเรานั่นเอง อันนี้คุณหมอกล่าวเอาไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่านะคะ นั่งเฉยๆหน้าเด็กสงันนั่นเองนะคะ พิมพ์ครั้งที่4นั่นเองนะคะ เอมี่ก็ได้อ่านดูนะคะ ก็มีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนในเพจเล่าสู่กันฟังในวันนี้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ คุณหมอนะคะได้เขียนถึงสมองมนุษย์มีระบบสั่งการอยู่2แบบ ระบบสั่งการอัตโนมัติเกิดจากสั่งการมาจากจิตใต้สำนึกนั่นเอง และระบบสั่งการแบบมีเหตุมีผลสั่งการมาจากจิตสำนึกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งนะคะนิสัยของมนุษย์เกิดขึ้นมาจากระบบสั่งการแบบอัตโนมัติ หรือจากจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ เรามีนิสัยแบบไหนนะคะ สิ่งนั้นนะคะเป็นนิสัยที่มาจากระบบสั่งการอัตโนมัติ ซึ่งสั่งการมาจากจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ส่งผลนะคะให้เรานะคะทำแบบเดิมอยู่บ่อยๆ กินอาหารแบบเดิมพูดแบบเดิมหรือว่าทำกิจกรรมเดิมๆได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นผลมาจากจิตใต้สำนึกที่สั่งการลงมาให้เรานั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคน ซึ่งนิสัยของเราถ้าเราจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเพื่อนๆ เช่นนะคะ นิสัยเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะ เป็นคนอมทุกข์เครียดง่าย ซีเรียสง่าย จริงจังกับชีวิตนะคะเพื่อนๆ หรือเป็นคนที่หาความสุขในชีวิตไม่ค่อยเจอนะคะเพื่อนๆ เป็นคนจริงจังกับชีวิต เครียดง่ายนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะเพื่อนๆ อมทุกข์หน้าทุกข์หน้าเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่สั่งการมาจากจิตใต้สำนึกที่เราสั่งสมมาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยที่เราทำโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร เราก็จะเกิดการขมวดคิ้วโดยอัตโนมัติ เริ่มเครียดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ หรือว่าจะคิดไปในทางลบทางร้ายโดยอัตโนมัติ ซึ่งเกิดมาจากการสั่งสมนิสัยเหล่านี้ คิดแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆพูดแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆก็กลายเป็นความเชื่อนั่นเอง และความเชื่อก็จะไปฝังรากลึกนะคะ อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่เราจะมาโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราด้วยกระบวนการที่เรียกว่า self-talk หรือการบอกกับตัวเราเองนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการสามารถที่จะช่วยเติมพลังด้วยคำพูดของเราตามชื่อหัวข้อไลฟ์ในวันนี้นั่นเองนะคะ เอมี่ก็เอามาปรับใช้ในการเติมพลังให้กับจิตใต้สำนึกของเราได้ด้วยนั่นเองนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เอมี่ก็เอาข้อมูลจากในหนังสือมาบอกให้กับเพื่อนๆได้รับทราบเพื่อเป็นข้อมูลเชิงวิชาการก่อนนะคะ ในเบื้องต้นก็คือเทคนิค self-talk นะคะ หรือเทคนิค auto-suggestion นั่นเองนะคะเพื่อนๆ เป็นเทคนิคการพูดกับตัวเองบ่อยๆ ด้วยข้อความที่เราต้องการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเราเองใหม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเทคนิค self-talk หรือ auto-suggestion คือเทคนิคการพูดกับตัวเองบ่อยๆ ด้วยข้อความที่เราต้องการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราใหม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆในทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เราพิสูจน์แล้วว่านิสัยปัจจุบันของเรานะคะ เกิดมาจากการกระทำในอดีตที่สั่งสมมานานนะคะ จนถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก อันนี้เป็นคีย์หลักที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนได้รับรู้รายละเอียดชัดเจน เอมี่ก็เลยอ่านจากต้นฉบับให้เพื่อนฟังเลยนะคะ จะได้ไม่คลาดเคลื่อนในส่วนของข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเพื่อนมากๆเลยนะคะ ว่าในทางวิทยาศาสตร์เราพิสูจน์แล้วว่านิสัยปัจจุบันนะคะ เกิดจากการกระทำในอดีตที่สั่งสมมานาน จนถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ เราไม่สามารถลบความทรงจำในอดีตได้แต่นะคะ เราสามารถบันทึกความทรงจำใหม่ เพื่อเขาเรียกว่าเป็นการ แต่เรานะคะสามารถบันทึกความทรงจำใหม่นะคะเพื่อทับความทรงจำเก่าๆนะคะและก่อให้เกิดนิสัยใหม่ๆที่เราต้องการเราเรียกการพูดเพื่อสั่งจิตใต้สำนึกนี้ว่าเทคนิคการ self-talk นั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ข้อมูลตรงนี้สำคัญก็เลยอยากจะย้ำให้เพื่อนๆทุกๆคนได้รับรู้นะคะว่ามันมีที่มาที่เป็นที่มาที่ไปอย่างไรเกี่ยวกับนิสัยของเราที่เราชอบทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะก็คือว่าในทางวิทยาศาสตร์เราพิสูจน์แล้วว่านิสัยปัจจุบันเกิดจากการกระทำในอดีตที่สั่งสมมานานจนถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เราไม่สามารถลบความทรงจำในอดีตได้แต่เราสามารถบันทึกความทรงจำใหม่เพื่อทับความทรงจำเก่าๆและก่อให้เกิดนิสัยใหม่ๆที่เราต้องการเราเรียกการพูดเพื่อสั่งจิตใต้สำนึกของเรานี้ว่าเทคนิคการ self-talk นั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนอันนี้เป็นข้อมูลเชิงวิชาการที่มีเอามาอ้างอิงอยากให้เพื่อนรู้ถึงที่มาที่ไปของนิสัยที่เราชอบคิดลบคิดเยอะคิด แยะคิดมากคิดหมายคิดหน้าคิดหลังคิดจนกระทั่งทำให้ตัวเราเองไม่มีความสุขหรือหาความสุขได้ยากในชีวิตของเราคิดจริงจังซีเรียสกับทุกเรื่องในชีวิตของเราจนเราไม่มีความสุขในชีวิตของเราที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆทุกช่วงเวลาทุกวินาทีของชีวิตได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเอมเมก็เลยอยากจะเอามาเล่าต่อให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะซึ่งวิธีการใช้งานเทคนิค self-talk นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่เอมเมได้อ้างอิงนะคะ อ้างอิงในส่วนของรายละเอียดในหนังสือของคุณหมอทีมดร.ทีมเมื่อสักครู่นี้ว่าในส่วนของนิสัยปัจจุบันเรามันเกิดจากนิสัยในอดีตหรือการกระทำในอดีตที่สั่งสมกันมานานจนมันไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองดังนั้นเราต้องโปรแกรมให้จิตใต้สำนึกของเรารับรู้สิ่งใหม่ๆรับรู้ในสิ่งใหม่ๆรับรู้ในข้อมูลใหม่ๆนั่นเองนะคะอย่างเช่นถ้าเราอยากจะเอานิสัยของการคิดลบคิดเยอะคิดมากนั้นออกไปจากหัวของเราเอานิสัยที่เป็นคนทุกข์ง่ายเป็นคนอมทุกข์เศร้าง่ายเครียดง่ายจริงจังกับชีวิตมากเกินไปออกไปจากชีวิตของเราทำอย่างไรเราต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราด้วยการพูดบอกกับตัวเองหรือเทคนิค self-talk นั่นเองนะคะเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราเป็นคนคิดเยอะคิดมากคิดลบกับตัวเองต่อผู้คนคนอื่นหรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะเราก็ พูดไปในเชิงที่เราต้องการได้เลยทันทีนะคะเพื่อนๆอย่างเช่นนะคะเพื่อนๆอาจจะเดินไปนะคะยกตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะอาจจะเดินไปสมมุติว่าเพื่อนๆทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วเพื่อนๆเดินไปเจอเพื่อน2คนที่กำลังพูดคุยซุบซิบกันอยู่แล้วพอเพื่อนๆเดินไปเขาทั้งคู่หยุดพูดกันทันทีแล้วก็หันมามองเพื่อนๆตรงนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะมีนิสัยที่เรียกว่าคิดเยอะคิดมากเพื่อนๆจะเริ่ม คิดไปในแง่ลบแง่ร้ายกับเพื่อนทั้งสองคนนั้นแล้วถูกไหมคะเพื่อนๆเรามักจะคิดว่าใครกำลังแอบนินทาเราอยู่หรือเปล่านะคะนินทาอยู่ต่อหน้าเราเลยด้วยซ้ำซุบซิบนินทากันพอเราเดินไปก็เงียบอย่างนี้มีพิรุธแล้วเรียกได้ว่ากำลังนินทาว่าร้ายพูดลับหลังอะไรเราอยู่หรือเปล่าเราอาจจะเริ่มความคิดแง่ลบอย่างนี้ให้เพื่อนๆโปรแกรมจิตหรือว่าบอกกับตัวเองไปเลยนะคะเพื่อนๆในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะอย่างเช่น ฉันสุดยอดนะคะเพื่อนฉันโชคดีฉันมีความสุขฉันสุดยอดฉันโชคดีฉันมีความสุขฉันยอดเยี่ยมหรืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการนะคะโดยไม่ต้องไปสนใจกับเหตุการณ์ภายนอกนั้นนะคะหรือเพื่อนๆจะ self-talk หรือบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นที่รักฉันยอดเยี่ยมฉันสุดยอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆอันนี้มันไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองนะคะเพื่อนๆบางคนก็เข้าใจว่าเทคนิคการ self-talk คือการ บอกกับตัวเองในสิ่งที่ยังไม่เป็นจริงหรือยังไม่เกิดขึ้นหรือเป็นการหลอกตัวเองนะคะบางคนก็คิดแบบนี้นะคะซึ่งตามกฎของแรงดึงดูดถ้าเราคิดอะไรเราก็ได้แบบนั้นนะคะเพื่อนๆถ้าเราคิดว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่นะคะจิตใต้สำนึกก็จะเชื่อว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่แล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะใช้เทคนิคการพูดเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองนี้ได้สำเร็จนั่นเองนะคะเพื่อนๆดังนั้นเราต้องค่อยๆกล่อมสมองของเราไปเรื่อยๆนะคะถ้าเรารู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเองแล้วเรากำลังจะบ่นว่าเหนื่อยจังเบื่อจังหรือวันนี้แย่จังกำลังจะพูดขึ้นมาอย่างนี้ให้เราเปลี่ยนใหม่นะคะเพื่อนๆวันนี้มีความสุขจังวันนี้โชคดีจังวันนี้ฉันทำได้ดีมากเลยฉันยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้ฉันสุดยอดมากเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่การหลอกตัวเองไม่ใช่การโลกสวยแต่อย่างใดแต่เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราให้จิตใต้สำนึกของเรารับรู้ในสิ่งใหม่ๆที่เราต้องการบันทึกข้อมูลดีๆที่เราปรารถนาต้องการลงไปใหม่เพื่อทับสิ่งเดิมๆที่เราเคยคิดลบๆซ้ำๆนะคะเพื่อนๆบางทีเราทำงานอยู่แล้วเราเกิดเหนื่อยๆเกิดท้อๆขึ้นมาเรามักจะบ่นกับตัวเองว่าวันนี้เหนื่อยจังวันนี้ท้อจังเริ่มรู้สึกท้อแท้แล้วเบื่อหน่ายแล้วนั่นโน่นนี่เราก็พูดนะคะเราพูดกับตัวเองในเชิงลบเชิงร้ายนั่นมันก็เป็นการ self-talk อย่างหนึ่งที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งเมื่อก่อนเอมี่ก็เคยเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆมักจะ self-talk กับตัวเองในเชิงลบเชิงร้ายโดยที่เรายังไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพวกกฎแรงดึงดูดกฎธรรมชาติกฎจักรวาลเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราบ่นหรือสิ่งที่เราพูดในใจคิดในใจนั้นมันคือการบ่นซ้ำๆบอกกับจิตใต้สำนึกของตัวเองซ้ำๆหรือ self-talk บอกกับจิตใต้สำนึกของตัวเองซ้ำๆโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองด้วยคำพูดลบๆด้วยความคิดลบๆไม่ว่าจะพูดในใจคิดในใจก็ตามนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้ในทางกลับกันหรือในทางตรงกันข้ามเราก็ พูดถึงแต่ในสิ่งที่เราต้องการเราคิดในใจถึงแต่ในสิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็เรียกได้ว่าโปรแกรมจิตตัวเองใหม่ด้วยการพูดในสิ่งที่ดีที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆเป็นการพูดถึงอนาคตของเราก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการมันเป็นสิ่งที่เพิ่มพลังให้กับจิตใต้สำนึกของเรานะคะเพื่อนๆ เอมเมก็อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีความเชื่อในเรื่องของเทคนิคการ self talk เพื่อนๆลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูในชีวิตประจำวันแล้วเพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะจากที่เรารู้สึกเหนื่อยๆจากการทำงานรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตรู้สึกท้อแท้กับอะไรบางอย่างที่เรากำลังทำอยู่แล้วมันยังไม่เห็นผลลัพธ์หรือมันยังไม่ชัดเจนหรือมันยังเรียกได้ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายยังไม่เข้าใกล้ความสำเร็จหรืออะไรเลยเราอาจจะเริ่มรู้สึกแย่รู้สึกลบรู้สึกไม่ดีรู้สึกพลังงานต่ำในโลกภายในของเราแล้วเราก็มักจะเผลอพูดไปในทำนองที่ว่าเบื่อจังเซ็งจังท้อจังทุกข์จังเศร้าจังหรือวันนี้แย่จังวันนี้ไม่ดีเลยวันนี้โชคร้ายนั่นนู่นนี่นะคะเราก็มักจะเผลอบ่นไปนั่นก็คือการ self talk กับตัวเองอย่างหนึ่งนะคะแต่เป็นการ self talk บอกกับตัวเองด้วยการให้ข้อมูลที่ไม่ดีที่ทำให้จิตใต้สำนึกเราหมดพลังนั่นเองนะคะเพื่อนๆเราต้องป้อนข้อมูลใหม่บันทึกข้อมูลใหม่ลงไปให้กับจิตใต้สำนึกของเราด้วยคำพูดที่มันเพิ่มพลังให้เราสูงขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกท้อแท้รู้สึกหงุดหงิดหรืออะไรก็ตามนะคะแทนที่เราจะบ่นออกมาในความรู้สึกของเราแต่เรารีบโปรแกรมจิตตัวเองทันทีเช่นฉันโชคดีจังวันนี้ที่ฉันยังมีงานให้ทำอยู่วันนี้ฉันยังมีเงินให้ใช้อยู่ยังมีเงินในกระเป๋าเงินของฉันอยู่ยังมีเงินในบัญชีธนาคารของฉันอยู่วันนี้ฉันโชคดีจังฉันยังมีพ่อมีแม่อยู่กับฉันฉันยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่กับฉันฉันยังมีญาติพี่น้องอยู่กับฉันฉันยังมีลูกที่ฉันรักฉันยังมีสามีมีภรรยาที่ฉันรักฉันยังมีคนรักยังมีแฟนอยู่กับฉันหรืออะไรในทำนองนี้หรือฉันยังมีตัวฉันเองที่ยังรักฉันอยู่ที่ยังเห็นคุณค่าของฉันหรืออะไรต่างๆนานาก็ว่าไปนะคะเพื่อนๆซึ่งมันก็สามารถที่จะ self talk หรือพูดให้จิตใต้สำนึกของตัวเองมีพลังได้หลากหลายมากๆเลยนะคะคำพูดของเราเป็นพลังงานอย่างหนึ่งถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีพลังงานที่ดีก็ออกไปดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราแม้ว่าเราจะพูดในใจเราจะคิดในใจมันก็เป็นคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปสู่จักรวาลนี้แล้วก็ดึงดูดเอาสิ่งต่างๆตามระดับพลังงานนั้นๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆศึกษาลงไปในเชิงลึกของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎธรรมชาติและเพื่อนๆจะไม่กล้าคิดลบๆไม่กล้าพูดลบๆไม่กล้าคิดอะไรในใจลบๆหรือพูดอะไรบ่นอะไรในใจหรือออกมาข้างนอกลบๆเลยนั่นเองเพราะเพื่อนๆจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานความคิดคำพูดอารมณ์ความรู้สึก ความเชื่อของเราทุกสิ่งที่เราเสพอะไรต่างๆที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยทุกอย่างเป็นพลังงานทั้งสิ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆเราส่งคลื่นระดับพลังงานอะไรออกไปมันก็ดึงดูดสิ่งที่เป็นคลื่นระดับพลังงานเดียวกันนั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเรานั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆศึกษาในเชิงลึกแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญจริงๆเราพูดไม่ดีอะไรออกไปสิ่งที่เราได้รับกลับมาก็จะมีคนไม่ดีมาพูดกับเราจะมีคนมาด่ามาว่ามานินทาว่าร้ายนั่นนู่นนี่ดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาพูดไม่ดีกับเรานั่นนู่นนี่ได้ เขาเรียกว่ามันเป็นไปตามกฎแรงดึงดูดมากจริงๆถ้าเพื่อนๆเชื่อหรือถ้าเพื่อนๆศึกษาเรียนรู้นะคะเพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเองได้อย่างชัดเจนมากๆเลยว่าเมื่อเราคิดลบแล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีคนไม่ดีเรื่องไม่ดีเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเราพูดลบๆพูดไม่ดีกับคนอื่นพูดไม่ดีกับตัวเองคิดลบกับคนอื่นคิดลบกับตัวเองในทางที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้เราก็ดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาตามอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่เราส่งออกไปสู่จักรวาลนี้นั่นเองนะคะมันก็เป็นเหตุเป็นผลกันอยู่ว่าเราทำเหตุไม่ดีเราก็ได้รับสิ่งไม่ดีสิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะดังนั้นก็ในพื้นฐานของหลักการทางพระพุทธศาสนาก็คือคิดดีพูดดีทำดีย่อมได้ดีอย่างแน่นอนก็สอดคล้องกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอดีเลยนะคะที่บอกว่าเราคิดอะไรเราพูดอะไรเราทำอะไรเราส่งคลื่นพลังงานแบบไหนเรามีความเชื่อแบบไหนเราก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆตามความคิดตามความเชื่อตามคำพูดที่เราส่งออกไปสู่จักรวาลนี้เข้ามาสู่ชีวิตของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆมันก็สอดคล้องกันพอดีเลยนะคะดังนั้นอย่าลืมนะคะเพื่อนเทคนิคการ self-talk หรือการบันทึกสิ่งใหม่ๆลงไปในจิตใต้สำนึกของเราหรือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราโดยการใส่ข้อมูลดีๆที่เราต้องการลงไปใหม่เพื่อเปลี่ยนนิสัยใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของเราหรือว่าเพิ่มพลังงานให้กับจิตใต้สำนึกของเรามันก็คือมาจากการ self-talk หรือการบอกตัวเองนั่นเองนะคะเพื่อนๆเราในที่นี้หลายๆคนก็เคยบอกตัวเองไม่ว่าจะพูดในใจคิดในใจพูดออกมาหรือว่าคิด อะไรต่างๆนานาเราพูดออกมาด้วยเสียงของเราหรือเราพูดด้วยการคิดในใจหรือการพูดในใจก็ตามมันก็ย่อมมีผลกับชีวิตของเราแทบทั้งนั้นเลยจริงไหมคะเพื่อนลองสังเกตดูในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะคะดังนั้น เมื่อเราเคย self-talk เคยบอกกับตัวเองในเรื่องไม่ดีเรื่องลบๆร้ายๆที่เราไม่ต้องการมาตลอดหลายปี10 20 30 40 50บางคน60 70ปีแล้วก็ยังพร่ำบ่นถึงชีวิตของตัวเองในทางที่ไม่ดีอย่างเช่นลูกหลานก็ไม่รักนั่นนู่นนี่ไม่มีใครรักฉันฉันอยู่บนโลกใบนี้โดดเดี่ยวชีวิตดราม่าทุกตรมขมไม่อมทุกตั้งแต่เด็กจนยันแก่นั่นนู่นนี่นะคะบางคน60กว่าปีแล้วก็ยังพร่ำบ่นพูดใช้คำพูดของตัวเองในทางลบทางร้ายบอกโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเอง self-talk กับตัวเองทุกวันในทางที่ไม่ดีบอกว่าชีวิตไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่เกิดมาทุกตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่วัยเด็กจนวัยแก่ก็ยังไม่มีความสุขไม่มีใครรักลูกหลานก็ไม่มาอยู่ดูแลนั่นนู่นนี่นะคะเพื่อน ก็ลองสังเกตดูว่าชีวิตของพวกเขาได้รับผลลัพธ์ชีวิตเป็นอย่างไรแล้วเพื่อนๆอยากจะมีผลลัพธ์ชีวิตแบบนั้นหรือไม่ถ้าไม่ก็จง self-talk หรือบอกกับตัวเองในสิ่งที่ดีๆที่เราทุกๆคนต้องการเพื่อให้จิตใต้สำนึกของเรามีพลังเมื่อจิตใต้สำนึกมีพลังก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆผู้คนที่ดีๆโอกาสที่ดีๆธุรกิจที่ดีๆสถานการณ์ที่ดีๆกัลยาณมิตรที่ดีๆคนรักที่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีที่เราปรารถนาต้องการเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้นั่นเองนะคะเกิดจากการ self-talk การพูดกับตัวเองนั่นเองนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเติมพลังให้กับจิตใจของเราด้วยคำพูดของเราง่ายๆนั่นเองในชีวิตประจำวันของเราถ้ารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเป็นทุกข์ก็พูดเลยนะคะว่าฉันมีความสุขชีวิตฉันมีแต่สิ่งดีๆหรือจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆหรืออะไรก็ได้ฉันโชคดีฉันสุดยอดฉันยอดเยี่ยมฉันแข็งแรงฉันสุขภาพดีฉันมีความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมีใครๆก็รักฉันฉันเป็นที่รักของผู้คนหรืออะไรทำนองนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนก็ลองสรรหาคำพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็นเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์เชิงที่เพิ่มพลังงานที่ดีๆเชิงที่เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราในการสร้างนิสัยใหม่นิสัยที่ดีให้กับชีวิตของเราแล้วเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลกับการที่จิตใต้สำนึกของเพื่อนทุกคนมีพลังอย่างแน่นอนนะคะเอมีขอยืนยันและ confirm เลยนะคะเอมีก็ใช้เทคนิค self-talk นี้มาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็เรียกได้ว่าออกมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆในเพจเล่าสู่กันฟังได้นะคะหลังจากที่เคยโปรแกรมบอกกับตัวเองว่าเป็นคนกลัวกล้องขี้อายไม่กล้าพูดหน้ากล้องนั่นเองนะคะแต่ปัจจุบันนี้จากการ self-talk ว่าฉันกล้าหาญฉันมั่นใจหรือฉันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันฉันพัฒนาตัวเองฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นได้ทุกวันหรืออะไรในทำนองนี้นะคะเอมี่ก็ปัจจุบันสามารถที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดในความ กลัวกล้องในความอายกล้องในความกลัวการพูดไมค์พูดอะไรต่อหน้ากล้องอะไรอย่างนี้นะคะเอมี่ก็สามารถที่จะก้าวข้ามตรงนั้นมาได้ด้วยเทคนิคการบอกกับตัวเองซ้ำๆซ้ำๆหรือเทคนิคการ self-talk กับตัวเองทุกๆวันนั่นเองนะคะก็เลยอยากจะเอาเทคนิคนี้มาส่งต่อบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกๆคนให้เพื่อนๆได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตของเพื่อนๆแล้วรับรองว่าชีวิตของเพื่อนทุกคนจะมีพลังมากขึ้นนั่นเองนะคะจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีพลังมากขึ้นมีความสุขและมีความโชคดีมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราเป็นคนที่มีพลังงานสูงมีจิตใต้สำนึกที่มีพลังมหาศาลแล้วเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆโอกาสดีๆธุรกิจดีๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรเพื่อนร่วมธุรกิจที่ดีๆคนรักที่ดีๆสุขภาพที่ดีๆโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะก็ต่างจะพร้อมใจกันหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ก็ขออวยพรทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะเติมพลังด้วยคำพูดของตัวเองด้วยเทคนิค self-talk หรือเทคนิคการบอกตัวเองในทุกๆวันแล้วเพื่อนๆทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมีความโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนปรารถนาและต้องการอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจที่ดีๆให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นพลังงานบวกที่ดีๆให้กับทุกๆคนไว้นะที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้เอเมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกับเอเมในขณะนี้และขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมดูไลฟ์ย้อนหลังของเอเมด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังในทุกๆช่องทางนะคะทั้ง LINE Official Account ทั้งช่อง YouTube และเพจ Facebook ด้วยนะคะแล้วเอาไว้เจอกันในไลฟ์ครั้งถัดไปที่เอเมจะเอาสิ่งดีๆมาเล่าต่อบอกต่อเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆเพื่อให้เพื่อนทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีพลังในจิตใต้สำนึกที่ดีๆที่เป็นพลังงานบวกๆเต็มเปี่ยมอย่างมหาศาลในจิตใจในโลกภายในของทุกคนได้ด้วยกันทุกคนแล้วทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมีความโชคดีมากขึ้นและประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นได้ในทุกๆวันด้วยกันทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะเราทุกคนมาฝึกเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วเราทุกๆคนนะคะจะเป็นคน 3% ที่ร่ำรวยอย่างมีความสุขไปด้วยกันทุกๆคนเรามาเป็นพลังงานบวกๆพลังงานที่ดีๆให้แก่กันและกันในเพจเล่าสู่กันฟังแห่งนี้ด้วยกันนะคะเพื่อนทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้ก็ไปรับฟังเพลงดีๆเพลงเพราะๆดนตรีดีต่อใจก่อนจบไลฟ์นะคะส่งท้ายไลฟ์อีกเหมือนเช่นเคยวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะโชคดีมีความสุขมีพลังอันมหาศาลที่เป็นพลังงานบวกพลังงานที่ดีๆในจิตใต้สำนึกด้วยกันทุกๆคนเลยนะคะขออวยพรทุกๆคนนะคะให้มีพลังเยอะๆเลยนะคะวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ
อารมณ์ดี กินอะไรก็ลืม นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก่อนโลกเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลืม นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว